เดี๋ยวพี่แปะให้
พี่ชา พี่มาที่นี่ได้ไงคะเนี่ย
พี่มาที่เนี่ยไม่แปลกหรอกนะเพราะว่ามันเป็นหอพักผู้ชาย แต่เคลียร์สิ มาทำอะไรที่นี่ฮะ
คือ
เคลียร์ ห้องที่ฉันให้จัดเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ค่ะคุณ
อาชาโสพลนี่คือเคลียร์นะ เคลียร์เขาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของฉันเขาดูแลทุกอย่างที่นี่ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกเคลียร์ได้เลย เคลียร์ นี่ไงอาชาพิไลรัตน์คนที่ฉันขับรถชน อ้าว นี่เคลียร์กับอาชารู้จักกันมาก่อนเหรอไม่เห็นแกบอกฉันเลย
ก็ หนูไม่ทราบนี่คะ ว่าคนที่คุณขับรถชนคือพี่อาชา
อืมเออจริงแกไม่เคยเจอเขานี่เนาะ อาชาโสพล ห้องนี้พอจะอยู่ได้ไหม มันคับแคบเกินไปหรือเปล่าสำหรับอยู่สองคนถ้าเผื่ออยู่ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนห้องให้ได้นะ
ไม่ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโสพลเนี่ยคงไม่ได้มาอยู่กับผมตลอด ห้องขนาดนี้เนี่ยก็ ใหญ่พอสำหรับพนักงานฝ่ายซ่อมบำรุงอย่างผมนะครับ
อ๋อลืมบอกไปนะเคลียร์ อาชาเขาจะมาช่วยงานที่นี่อีกคนหนึ่งนะ
ถ้าเคลียร์มีอะไรเนี่ย ก็สอนพี่ได้นะ
เรื่องงาน คงต้องให้คุณลำพรเป็นคนบอกแหละค่ะ เคลียร์คงช่วยอะไรพี่ไม่ได้เพราะว่าเคลียร์ก็เป็นลูกจ้างเหมือนกัน
อย่าเพิ่งพูดเรื่องงานเลย เธอสองคนพักผ่อนเถอะ เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนไม่ใช่เหรออาชา เออเคลียร์ แกรู้จักกับอาชาเขามานานแล้วหรือยังอ่ะ
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
อืมแต่เมื่อกี้ก็ดูตกใจที่เจอแกนะ
พี่ชายฉันอะเรียนคณะนิติศาสตร์คณะเดียวกับพี่ชา พี่ชายฉันเล่าให้ฟังว่าที่พี่ชา drop เรียนหายไปเกือบปีเนี่ย ก็เพราะว่าพี่ชามีแม่ม่ายคนหนึ่งเลี้ยง แต่พอแม่ม่ายเบื่อเขาก็เลยเขี่ยพี่ชาทิ้งพี่ชานะก็เลยต้องไปทำงานตามผับตามบาร์แทน แถมยังบอกอีกนะว่าพี่ชามีผู้หญิงติดเยอะมาก
คือยังไงนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังลือกันอีกว่าพี่ชา อาจจะขายตัว
เคลียร์ เคลียร์
คะ
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ พี่ชาเขาตกใจอาจจะเป็นเพราะว่าไม่คิดว่าหนูจะอยู่ที่นี่มั้งคะ
อืม แล้วแกรู้จักเขาได้ยังไงอะเรียนคนละคณะนี่
เขาเป็นประธานชมรมถ่ายภาพที่หนูอยู่อะค่ะแต่เจอเขาไม่กี่ครั้งเขาก็ drop เรียนแล้วค่ะ
คง drop ไปทำงาน
คงงั้นมั้งคะ
ต่อไปแกไปบอกให้ยายอิ่มทำกับข้าวเพิ่มอีกสองที่นะ แล้วให้แจงไปให้อาชากับเพื่อนเขาแบ่งกันกิน สงสารเขา
นอกจากจะให้อยู่ฟรีแล้ว คุณลำพรยังให้ส่งข้าวส่งน้ำอีกเหรอคะเนี่ย
แม่ อยากจะเห็นผู้ชายคนนี้จริงๆมีดีอะไร คุณลำพรถึงได้ว่าหลงไหลได้ปลื้มซะขนาดนี้
ป้าอิ่มคะ
ขอโทษค่ะ
อย่าพูดแบบนี้ให้คุณรำพรได้ยินเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเป็นคนนอกพูดอ่ะคุณก็ไม่ใส่ใจหรอก แต่เขาจะเสียใจมากถ้ารู้ว่าเป็นคนในบ้านพูดเหมือนไม่รู้จักเขาอย่างนั้นนะ
คุณเคลียร์ค่ะ ก็เพราะว่าป้าเนี่ยรู้จักคุณลำพรดีค่ะคุณลำพรเนี่ยนะคะเป็นคนปากร้ายแต่ว่าใจดี เห็นเธอเงียบๆเฉยๆเหมือนไม่สนใจใครแต่ความจริงแล้วนะคะเธอเป็นคนขี้สงสารคนค่ะ แล้วก็เป็นคนมีความเมตตาและถ้าเธอเมตตาใครนะคะเธอก็จะให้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 จนลืมคำว่าพอดีค่ะ
ที่แจงกับป้าอิ่มพูดอะไม่ได้หมายความว่าคุณลำพรจะไปหลอกเด็กหรอกนะคะคุณเคลียร์
แต่เพราะว่า กลัวว่าเด็กจะมาหลอกคุณลำพรตั้งหากล่ะคะ โอเคนะ
อุ้ย
อุ้ย
อาจารย์
ขอโทษครับ
ฉันไม่ได้เจอเธอตอนรีบทุกทีเลยนะ จะรีบไปเรียนเหรอ
ใช่ครับ
ทานข้าวเช้าหรือยัง
คือเดี๋ยวผมไปหาทานแถวมหาลัยเอาครับ
อืมอันนี้ไปทาน อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญนะ ดูแลคนอื่นก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ถ้าเราบริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องคิดอะไร รับไปเถอะ
ขอบคุณครับ เคลียร์
พี่ชา ยังมีเรียนอยู่เหรอคะ เคลียร์คิดว่าพี่ drop เรียนไปแล้วแล้วเนี่ย
อ๋อคือพี่ไม่ได้ drop เรียนแล้วล่ะพี่เรียนตัวสุดท้ายแล้วอ่ะกะว่าจะเรียนให้จบสักทีอ่ะ
ก็ดีนะคะ รีบเรียนให้จบ จะได้ทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้สักที
คือเคลียร์ เรื่องอพาร์ตเมนต์อะ ที่พี่ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ย
เคลียร์ สวัสดีค่ะพี่ชา
ดีครับ
นี่ ฉันสองคนมาขัดจังหวะอะไรแกป่ะเนี่ย
เปล่า ฉันกับพี่ชาเราคุยกันจบแล้ว ไปก่อนนะคะ พี่ชา
พี่ว่าเรายังคุยกันไม่จบ
พอดีเคียร์มีเรียนต่อ ขอตัวนะคะ พี่ชา
พี่บอกแล้วไง ว่าเรายังคุยกันไม่จบ ไม่ใช่พี่ไม่รู้นะ ว่าคนในมหาลัยเขาลือเรื่องพี่ว่ายังไงอะ แต่พี่ไม่แคร์หรอก เพราะคำพูดของคนพวกนั้นเนี่ย มันไม่ได้ทำให้พี่อิ่มท้อง
พี่ชา
พี่อยากให้เคลียร์รู้ว่าที่พี่ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของคุณลำพรฟรีๆเนี่ย พี่ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูดนะ
ไม่ว่าคุณลำพรจะให้พี่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยเหตุผลอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับเคลียร์ค่ะ
เกี่ยวสิเคลียร์
เคลียร์ไม่ใช่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ เป็นแค่คนอยู่อาศัยเหมือนกัน แล้วมันเกี่ยวกับเคลียร์ตรงไหนคะ
ตรงที่พี่แคร์เคลียร์ไง
เคลียร์เคลียร์ พี่ชาคะ ขอโทษค่ะ เคลียร์ไม่เลย
อะไรของพวกแกเนี่ย
อ่ะดูดิ
คือ ฉันไปเจอหนังสือซุบซิบไฮโซมา ฉันว่าแกน่าจะลองอ่านดู
ครอบครัวสุขสันต์ถึงทางตันจ่อฟ้องหย่าใครผิดกันแน่
ครอบครัวสุขสันต์เจ้าของธุรกิจเนื้อสัตว์ส่งออกถึงทางตัน ลือฟ้องหย่าระงม หลังจากทนความเจ้าชู้ของสามีหน้าฝรั่งไม่ไหว เรื่องนี้ปิดไม่มิดอีกต่อไป คุณ แก ฉันฝากคืนหนังสือหน่อยนะ แจง ซื้อหนังสือที่คุณอ่านประจำมาหรือยัง ซื้อมาแล้วค่ะ ถ้าหนังสืออยู่ไหน
แกเห็นข่าวแล้วใช่ไหม
ค่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคะ ข่าวพวกนี้เขียนเพื่อขายความสะใจ ไม่ได้ขายความจริงหรอกค่ะ
แกไม่ต้องปลอบฉันหรอก ฉันรู้ว่าถ้าฉันเลิกกับไอ้สะดมฉันต้องเจออะไรบ้าง คนเรานี่ก็แปลกนะ เรื่องดีๆของคนอื่นไม่อยากจะรู้ อยากรู้แต่เรื่องแย่ๆ ทำไมฉันต้องแคร์พวกมันด้วย แกต้องมองหน้าฉันอย่างนั้นเลยฉันพูดจริงๆทำไมฉันต้องแคร์มันด้วยไม่ใช่พ่อแม่ซะหน่อย ฉันทุกข์เพราะแคร์คนอื่นมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องแคร์ความสุขของตัวเองสักที
เฮ้ยมึง
ว่า
กูอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งจนจะขึ้นปีสี่แล้ว เจ้าของอพาร์ตเมนต์ไม่เคยเอาอะไรให้กูกินเลยวะ
ก็มึงกับคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่มันต่างกันว่ะ
ต่างที่มันจ่ายค่าห้องมากกว่ากูเหรอวะ
ไม่ใช่มันต่างตรงนี้หนังหน้ามึงนี่ อย่าว่าแต่นางอยากได้เลยกูก็อยากกิน <laughs> เห็นแล้วหิวหุ่นนี่ฟินฟิน สูงยาวเข่าดี ดังดวบดวบ อืมกูอยากซดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อืมดีมึง กินแล้วกูจินตนาการไปไกลมากแกบอกตอนจริงๆกินสิหยุดอะไรล่ะกิน เออ อยากกินด้วยใช่ไหมล่ะ อืมอย่าอย่า
ว่าไงปอปี ฉันยุ่งอยู่ ฉันมาแอบดูเมียเก่าคุณสดม ฉันจะได้รู้ไงว่าที่คุณสดมหายหัวไปเนี่ย เพราะว่าเขาติดกลิ่นใหม่ หรือว่าเขากลับไปหากลิ่นเก่า ฉันจะได้จัดการดับกลิ่นให้ถูก
คุณลำพรครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
เฮ้ย แกแค่นี้ก่อนนะ
อ๋อ อ่างั้นเดี๋ยวคุณลำพรจับมือผมก็ได้ครับ
ถึงหนังสือของคุณจะไม่ได้ระบุชื่อผมและภรรยาแต่ตามกฎหมายใหม่แล้วถ้าข้อความมันแสดงให้รู้กำลังพูดถึงใครอยู่มันถือว่าผิด แล้วครอบครัวของผมจะหย่าหรือไม่หย่ามันไม่ใช่เรื่องของพวกคุณ ถ้าอยากจะหากินบนความชิบหายของคนอื่นแล้วก็ก็ให้เมียตัวเองไปมีชู้แล้วก็เอามาเขียนดูซิว่ามันสนุกไหม เธอมาทำไมเนี่ยฮะ ฉันจำได้ว่าเธอกับฉันเนี่ยไม่มีอะไรกันแล้วนะ
ถ้าคุณไม่ต้องการพุชชี่จริงเนี่ย คุณก็คงยึดคีย์การ์ดไปแล้ว แต่นี่คีย์การ์ดยังอยู่ ก็แปลว่าคุณเนี่ยยังต้องการพุชชี่อยู่
ที่ฉันไม่ได้เอาคีย์การ์ดจากเธอไม่ได้หมายความว่าฉันยังอยากได้เธออยู่นะ มันเป็นเพราะว่าฉันลืม เอาคีย์การ์ดวางบนโต๊ะแล้วออกไป
แหม หงุดหงิดเรื่องข่าวซุบซิบเหรอคะ
นี่ ฉันบอกให้ออกไปไงไป
คุณจะหงุดหงิดทำไมคะ ในเมื่อเมียเก่าคุณเนี่ย เขายังไม่แคร์เลย
เธอไปรู้อะไรมา
จาง เคลียร์ล่ะ หายไปไหนตั้งแต่เช้าอ่ะ
ขอโทษนะครับ
มีอะไรคะ
คือกล้องในห้องผมแตกอะพอจะมีช่างซ่อมไหมครับ
อ๋อ วันนี้ช่างลากลับต่างจังหวัดหมดเลยอะค่ะ
เราจะให้ทำไงอะครับคือน้ำจะท่วมห้องผมแล้วอะ
อืม อืม
เดี๋ยวพี่ซ่อมให้เอง
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะพี่ชา เดี๋ยวเคลียร์ปิดวาล์วน้ำไว้แล้วก็โทรตามช่างมาซ่อมก็ได้ค่ะ
ก็ไหนพี่บอกว่าช่างกลับต่างจังหวัดไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นี่เดี๋ยวพี่ซ่อมให้ พี่ขอแค่กล่องอุปกรณ์ก็พอนะ พี่เคยซ่อมบ่อยอ่ะ คงไม่มีอะไรมากหรอก ข้อต่อของก๊อกมันเสื่อมนะ น้ำมันก็เลยไหลออกมา ถ้าเปลี่ยนข้อต่อใหม่เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ แล้วเคลียร์มีข้อต่อใหม่ไหม
เอ่อ เคลียร์เคยเห็นช่างเก็บไว้ในกล่องอุปกรณ์เนี่ยค่ะ เราหาให้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษครับ
อ่ะมีอะไรจ๊ะ
ตามห้องผมไม่ไหลอะครับไม่รู้เป็นอะไร
อ้าว อ้าว อ้าวนี่ไงใครมาปิดวาล์วน้ำเนี่ย เอางี้เดี๋ยวถ้าคราวหลังน้ำไม่ไหลก็มาดูตรงนี้นะจ๊ะ
ได้ครับได้ได้ได้
แย่จริงๆเลยอ่ะน้ำไม่ไหลเดี๋ยวก็มาว่ากันอีก
โอ๊ย นี่ โอ๊ยทำไมน้ำมันไหลได้เคลียร์โอ๊ย นี่โอ๊ย นี่ช่วยปิดประตูหน่อย ทำไมน้ำมันไหลได้เคลียร์ ไปได้เปล่าเคลียร์
ไม่เป็นไรค่ะ
เคลียร์
ไม่ขำเลยนะคะพี่ชา
พี่ขอโทษ เจ็บมากไหมอ่ะ
ไม่มากค่ะ
ไม่มากอะไรอ่ะดูซิแดงเลยอ่ะ ไหนพี่ดูซิ
อืมไม่เป็นไรค่ะพี่ชา เดี๋ยวเคลียร์ไปดูกระจกเองก็ได้ค่ะ
เคลียร์ เคลียร์โกรธพี่ใช่ไหม
พี่ชาเพิ่งช่วยงานเคลียร์ เคลียร์จะโกรธพี่เรื่องอะไรคะ
ถ้าเคลียร์ไม่ได้โกรธพี่เนี่ย งั้นเคลียร์ก็รังเกียจพี่ใช่ไหม
มีเหตุผลอะไรที่เคลียร์ต้องรังเกียจพี่ด้วยคะ
ก็ เคลียร์รังเกียจที่ คุณลำพรให้พี่อยู่ที่นี่ฟรีๆไง
เคลียร์ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
จริงเหรอเคลียร์ ถ้าเคลียร์ไม่ได้รู้สึกอะไรอะ แล้วทำไมเคลียร์ทำเหมือนเคลียร์กับพี่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะ ถ้าเคลียร์ไม่อยากให้พี่ทำงานที่นี่นะ พี่ไปทำงานที่อื่นก็ได้
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเลยค่ะพี่ชา แต่ที่เคลียร์รู้สึกอึดอัด เพราะเคลียร์ไม่รู้ว่าพี่คิดยังไงกับคุณลำพร เคลียร์รักคุณลำพรเหมือนแม่ แค่เคลียร์กลัวว่าจะมีคนมาคิดไม่ดีกับแม่ ก็แค่นั้นค่ะ
เคลียร์หมายถึง เคลียร์คิดว่าพี่จะมาหลอกคุณลำพรใช่ไหม
เคลียร์
คุณ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมตัวเปียกทั้งคู่แบบนี้
ก๊อกน้ำห้องสี่ห้าสี่เสียค่ะ ช่างลากลับต่างจังหวัดกันหมด พี่ชาก็เลยมาช่วยซ่อมให้
มีเสื้อมาเปลี่ยนใช่ไหม
มีค่ะ อยู่ในห้องสำนักงาน
ไปเปลี่ยนเสื้อหน้าชา ขอบใจมากที่ช่วย แต่ว่าหน้าที่ของเธอมันไม่ใช่หน้าที่ซ่อมบำรุง ฉันอยากให้เธอดูแลเกี่ยวกับเอกสาร มีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อแล้วมาพบฉันที่ห้องสำนักงานด้วย
ครับ
ส่วนแก ไปเปลี่ยนเสื้อ
ค่ะ
แกมีสิทธิ์อะไรไปพูดกับอาชาเขาแบบนั้น
คือหนู
แกรู้ไหมว่าคำพูดของแกทำให้ฉันเสียหน้ามาก
คุณคะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
แกล้ำเส้นชีวิตฉันมากเกินไปเลยนะเคลียร์ ถ้าอาชาเขาไม่ได้คิดอะไรมันก็ดี แต่ถ้าเขาคิดแล้วเขาเข้าใจว่าฉันไปทำอะไรลับหลังเขาจนทำให้แกเข้าใจผิดคิดว่าฉันหลงเขาเอาเขามาอยู่ที่นี่เพราะว่าฉันอยากกินเด็กถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นยังไง
แล้วมันไม่จริงตรงไหนอะ
สดม
<laughs> มันไม่ใช่แค่เคลียร์คนเดียวหรอกนะที่คิดว่าเธอเนี่ยเกิดอารมณ์เปลี่ยวแล้วอยากกินเด็กอะใครๆเขาก็คิดอย่างนั้นทั้งนั้น
ใครเขาจะคิดยังไงมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับแกไสหัวไป
ทำไมฉันต้องไปด้วยในเมื่อที่นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ฉันสร้างมา แล้วไหนล่ะผู้ชายที่เธอพามากกที่เนี่ย มันอยู่ไหน มันอยู่ห้องไหนอะเฮ้ย อยู่ไหนอะ
สดม
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้